เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ชาวนาอยากจะปลูก งั้นมาดูนี่ แล้วกว่าจะได้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีแต่ละเมล็ดที่บรรจุลงกระสอบ เราใส่ใจทุกขั้นตอน ทุกกระบวนการผลิตให้ได้ตามมาตรฐาน และส่งต่อเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีถึงมือเกษตรกรอย่างมีคุณภาพ เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีต้องประกอบไปด้วย เมล็ดพันธุ์สุทธิไม่น้อยกว่า 98% สิ่งเจือปนไม่เกิน 2% ความงอกไม่น้อยกว่า 80% ความชื้นไม่เกิน 14% เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีต้องของกรมการข้าว